สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับเราเจอกันเป็นวันที่สามแล้วนะครับย้ำว่าจะวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละสามคู่ครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราครับก็ไปที่ ไลน์ แอท เจ ดี สามสิบสาม ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับนอกเหนือจากหน้ากล้องแล้วนะครับก็ยังมีเรียกว่าตัวแบบ วี ไอ พี ให้ด้วยนะครับฝากไว้ในไลน์กลุ่ม เจ ดี สามสิบสาม ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ฟุตบอลโลกสามคู่ที่คัดมาครับคัดมาเด็ดๆทั้งนั้นครับไปที่เวลาสองทุ่มกันก่อนครับนัดแรกในกลุ่ม E อินซีเล็กเยอรมันเจอกับซามูไรญี่ปุ่นนะครับเยอรมันเนี่ยผ่านเข้ามาในรอบคัดเลือกเนี่ยถือว่าผลงานดีเป็นแชมป์กลุ่มชนะเก้าแพ้เกมเดียวครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเบียดชนะโอมานมา หนึ่งศูนย์ ครับตัวหลักๆโจชัวกิมมิชอิลคายกูโดกันนะครับแนวรุกตามข่าวน่าจะเล่น false nine นะครับใช้โทมัสมุลเลอร์จามามูเซียล่าแซดกานาบี้เลรอยซาเน่ครับในขณะที่ญี่ปุ่นตัวแทนจากเอเชียครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้แคนาดามา หนึ่งสอง นะครับมีผู้เล่นที่ไปเล่นในลีกยุโรปเพียบเลยครับโทมิยาสึจากอาร์เซนอลแดนกลางมีวาตารุเอนโดจากสตุตการ์ดนะครับไดจิคามาดะจากแฟรงก์เฟิร์ตทาคุมิมินามิโนะจากโมนาโกครับเป็นตัวชูโรงผลล่าสุดที่เจอกันคือเกมอุ่นเครื่องปี สองพันหก ปรากฏว่าเสมอกัน สองต่อสอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เยอรมันเป็นต่อแต่ว่าถ้าดูตามแฮนดิแคปเนี่ยเยอรมันต้องยิงสองลูกผมมองว่าแพงเกินไปครับญี่ปุ่นชุดนี้แกร่งเหมือนกันนะครับผู้เล่นหลายคนเป็นตัวหลักในสโมสรครับวัดใจญี่ปุ่นครับผมว่าเกมนี้มีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวเชียร์ญี่ปุ่นนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาห้าทุ่มในกลุ่มเดียวกันครับสเปนเจอกับคอสตาริกาสเปนเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือกผลงานชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดอุ่นเครื่องชนะจอร์แดนมา สามหนึ่ง นะครับตามข่าวลุยส์เอนริเก้จะส่งสามมิดฟิลด์บาร์เซโลนาลงเล่นนะครับนำโดยเซโยบุสเกตเปดรี้กาบี้นะครับส่วนนารุเมียนซูฟาติแฟรานตอเลสอัลบาโรโมราต้ายืนหน้าเป้าครับเจอกับคอสตาริกาทีมจากคอนคาเคฟที่เพลย์ออฟเอาชนะนิวซีแลนด์มาได้นะครับแถมอุ่นเครื่องดีด้วยนะครับชนะไนจีเรียมา สองศูนย์ ในเกมล่าสุดก็ยังมีไบรอันลุยส์มิดฟิลด์ตัวเก๋าคุมจังหวะเกมนะครับด้านหน้าก็ต้องฝากความหวังไว้ที่โจเอลแคมเบลครับอดีตนักเตะของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้เคยเจอกันปี สองพันสิบเจ็ด ในเกมอุ่นเครื่องปรากฏว่าสเปนถล่ม ห้าศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สเปนเป็นต่อสองช่วงตัวนะครับอาจจะมองว่าแพงครับแต่ผมมองว่าคอสตาริกาชุดนี้ไม่มีตัวแบกทีมครับลุยส์ก็ถือว่าโรยราโจเอลแคมเบลก็ผ่านจุดที่ดีที่สุดไปแล้วครับในขณะที่สเปนแม้ว่าจะขาดกองหน้าระดับโลกแต่ว่าแดนกลางยังคุมเกมได้ครับผมว่าเจาะไปเจาะมาสองประตูการันตีไปลุ้นเม็ดสามคู่นี้เชียร์สเปนนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองครับไปดูในกลุ่ม F ครับเบลเยียมเจอกับแคนาดาเบลเยียมเนี่ยในรอบคัดเลือกไม่แพ้เลยนะครับชนะหกเสมอสองครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดก่อนมาบอลโลกไป โดนเผาเครื่องครับแพ้อียิปต์มาหนึ่งต่อสองนะครับโรเบโตมาร์ติเนสหมดสิทธิ์ใช้งานโรเมลูลูกากูที่ยังเจ็บครับตัวหลักๆแน่นอนตรงกลางยูริติลิมันส์แนวรุกนำโดยสองตัวเก่านะครับเควินเดอบรอยกับเอดันอาซาครับหน้าเป้าน่าจะใช้มิชชี่บัตชัวยี่ในการลงล่าตาข่ายเจอกับแคนาดาดีกรีไม่ธรรมดานะครับเป็นแชมป์โซนคอนคาเคฟครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดชนะญี่ปุ่นมา สองหนึ่ง แต่ว่าปัญหาอัลฟองโซเดวิสแบ็กจากบาเยิร์นนะครับเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักๆอาติบาฮัตชินสันนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่าคู่กองหน้าเป็นคายลาลินจากคลับบูชเล่นกับโจนาธานเดวิดกองหน้าจากลิวนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยเขายกให้เบลเยียมเป็นต่อครับคือผมดูแล้วเนี่ยเบลเยียมแม้ว่าจะขาดลูกากูครับแต่ว่ายังมีสองตัวเข้าทำอย่างเดอบรอยกับอาซาครับยังไงแคนาดาต้านไม่อยู่แน่ครับเบลเยียมจะมีหนึ่งประตูแน่ไปลุ้นเม็ดสองคู่นี้เชียร์เบลเยียมนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่ญี่ปุ่นสเปนและเบลเยียมครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ไลน์แอดของเรา แอท เจ ดี สามสิบสาม ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับรับรองว่าเข้าไปแล้วสมัครสมาชิกเป็นกลุ่มสมาชิก วี ไอ พี กับเราได้จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้มีทีเด็ดให้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับติดตามกันได้กับฟุตบอลโลกยาวๆครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ